โอ้โห ดีใจหลาย ดีใจหลาย ได้กระดิ่ง มีกระดิ่งทองด้วยดูดิ ฮัลโหลฮัลโหลแม่ shake hand เฮ้ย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 มามา โอ้ <laughs> เบิ่งพอจับมือนอกลูกมามาจับมือ จับมือพุ่นนะจับมือ อาย มามามาเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปพุ่นนะ shake hand จับมือ จับมือกัน จับมือ ปาดจับมือมา มานะเอามือ เอามือมานะ อ้วน โอ้โหโหเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวเข้าไป หืมเดี๋ยวเข้าไปเอ๊บหนึ่งสอง สวัสดีค่ะอย่าไปข้างนอกแล้วมาแม่ อ้วน มามาโอ้ยดีใจหลายจักหูจักเขาบ่หูจัก มามาเข้ามาเร็ว เอ้ยเข้ามา โอ้ยเนาะ มาแล้วเร็วเร็วเข้ามาเร็ว มันดื้อคือหยังนี่ว้าย เอ้ยเนาะ เอ้ย ไปเลย หืม ดื้อแน่แน่ ดื้อขนาดเลย
โอ้ยเบิดเท่านั้น
มามานี่มานี่นี่ อ้าว
ความดื้อหันบ่อยาก
ตีละกาตวดตวดเลยอ่ะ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 ดีใจหลาย ดีใจหลายพัว พัว อือหือ เป็นอะไร หือโอ้ยเนาะอ้าว <laughs> ดีใจคักแน่ละโอ้ย ปอมคือดูเถอะจอย
เออมัน
ปาดไปดูชิแท้ ปาดเอาเอาเอา เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมความดื้อของเพิ่นพัวพัว อย่าออกไปเด้อปิดดีๆลูกนะ
ดื้อขนาดแต่พูดน้อยๆนึง
ปาดพิลึกพิลั่นดื้อขนาด เลี้ยงมาตัวใดก็สิเป็นแนวสไตล์นี่เว้ย เอามาจากโตก็สิเป็นแนวนี้ปัน ปาดดื้อคักดื้อแน่ อีพ่ออีแม่หาหาหมู่เล่นนำ มาเร็วมาเร็วมานี่เร็ว พวด ปาดดื้อพิลึกพิลั่นเนาะ เอา พวก โอ้ยโอ้ย มางวดนี้เธอมีกระดิ่งกระดิ่งทองด้วยนะคะ เธอมีสร้อยคอแล้วค่ะ <laughs> สร้อยคอเธองามเนาะ ค่อยขอเอาไปจำนำได้ไหม <laughs> โอ้ยมันอยู่ซื่อๆอยู่บ่นี่ ฮะอยู่เฉยๆเป็นไหมนี่ มันก็ดื้อแท้มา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  ดูดิ ดื้อคักดื้อแน่ ปาดมานี่ โอ้ยอย่าสู้ดื้ออะไรเป็นยังดีนี่นะโอ้ย ฮะ ปาดไว้ อุ้ย สิมาเฮาใส่ข่อยเด้อบัดแน่แน่เอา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  ปาด จะสิหาหมดมือนี่
เออแบบนี้แหละมัน
ปาดโอ้ยเลี้ยงบ่ได้ดอกเด้อนี่ <laughs> ปาดโซงข่อยสิขาด อ้าว อ้า อ่าสิเป็นนั่นนี่เฮ้ย ไม่เด้อไปเอ้ย ปาดมึงสิล่ะเอ้ยเอ้ยว้าย ปาดภาษาละวันคือหยังนี่ อืมอืมอืมปาดเอาส่งสิขาดแล้วเบ้อ เอาเอาเอา อืม ปอ เปะจอยเอ้ยนี่เศร้า บ่เอาแล้วเด้อ
เอามันแม่นะเอามันไปไป
พี่ลึก พี่ลึกเถอะเฮ้ย
มันแม่
มันคือดื้อแท้ๆฮะ ปออ๋อ ตายจังซี่กว่า หึ
อันมีอย่างในเฮือนละมุ่นเบิ
แน่
ด
โอ้เนาะโอ้ยสโลโซบละบัดนี้เฮ้ เฮ้ จังซี่ละฮะ โอ้ยนิ่งๆเป็นหยังนิ่งๆก่อนเร็ว ก็ ใหญ่แล้วใหญ่เป็นบ่าวเลยเนาะ สิพาไปเล่นกับอันผู้บ่าวผู้สาวอยู่บ้านไปเด้อ ปา ดื้อพิลึกพิลั่นปานนี่ฮะ ฮะ เอ้ย ทำไมมันดื้อจังเลยอ่ะ อู้อู้อู้พี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะดื้อมันบ่ได้ย้อนเฮาได้พุ่นน่ะมันสิกัดเฮาพุ่นน่ะฮะ ปาดจอยอ้าย ปาด
มันดื้อแฮง
จะดื้อหลายหึ นี่ หึ เดี๋ยวให้ เดี๋ยว มันดื้อหลายนี่นะ โอ้ตาคนเลือกก็ล้นออกเครียดได้น่ะเนาะ เครียดชักดื้อแน่อีหลี นิ่งกันนิ่งกัน ปอ โอ้ตายแล้ว คือมาเป็นแนวนี้มาตุน ปัว ปอ เออมาผู้ใดเป็นแนวนี้แน่คะ มาบ้านไหนเป็นแบบนี้แน่ว้าย โอ้ ว้าย โอ้ อ้าย ปาดปาด หึหึเศร้าเด้อ เศร้าเด้อ พี่ลึกไอ้เว้ย ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา หึ จระบัด จระบับป้า ว้ายบริยานผู้ใด โอ้ยบ่ไหว เฮ้ยปวด โอ้ยตายแล้ว ป่านนอนนะลูกเอ้ย สนใจรับเลี้ยงนะคะทักมาค่ะ คอยบ่เลี้ยงเด้อเนี่ยนี่นะเศร้า เอ้ยเนาะ เอา มันชื่อโตโต้เหรอ โตโต้ โตโต้ ปัด ดูมันดูมัน แพะเศร้า กลับเลยเด้อกลับเลยเด้อ ฮะ กลับแล้วเด้อ ไปเลยเด้อ ปาด ไปแล้วนะ โอ้หนาง้อยขนาดเลย ไปแล้วไปแล้ว อยากไปด้วยพุ่นนะ โอ้ยอยากไปน้ำ โอ้ย มาให้ไปน้ำดับมือหลังก่อน ปัด วะ ไปเลยเด้อ โอ้ย โอ้ยไม่อยากไปน้ำไหม เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว บายบาย ห้องบายบายอยู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะ บายบาย